โอ้โหม้าเผ่าแอร์เวลสามร้อยพี่ว่าไง ได้ล็อกแครอทสามอันได้เลย เอาดิ ผมจับเลยแล้วกัน เอาตัวนี้แหละ ขี้เกียจขึ้นไปบนเขาว่ะ เอเค สีก็เท่ด้วย ย่อง ย่อง นี่ไง เอาหุ้ยเฮียได้เลย เอ้า เป็นไงล่ะ เจอติดคีไง คิติคอล
หนีไปหกสิบเองอ่ะโอ้อะไรวะ
ผมจับม้าได้แล้ว กลับบ้านแล้ว โอ้ ม้าสแตทเดิมๆมาอย่างโหด ไหนพี่เอาตัวอะไรไป
เสือมันเสือมันเท่อะ ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เท่จริง ไม่รู้ผมไม่ได้ลอง skill เลย แต่ว่ารู้สึกว่ามันง่อยมาก
ทำอะไรไม่ได้เลย
พี่ลองไปกัดดูดิ มันง่อยอ่ะ
ไม่อะไรโห
แต่เวลมันเยอะนะ นี่หาเวลเดิมๆนะ
โอ้โหสองร้อยเหี้ย
มันง่อยจริงไอ้ตัวนี้ เฮ้ยชิวโอ้โหเตะเดิมๆแปดร้อยพี่ โดน มึงโดนแล้ว มึงโดนม้ากูแล้ว โอเค นี่แม่งม้าก๊อตนี่หว่า
มันซื้อมันมันคือเสือเขี้ยวดาบไปโอ
ใช่ มันคือเสือเขี้ยวดาบ เฮ้ย นี่ไง พี่ฆ่ามาดิ ปาเทค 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 ตัวหนึ่ง
เห็นได้เหี้ยอะไรเลย
พี่ต้องแทะเนื้อมันด้วยเว้ย พี่จึงต้องใช้สัตว์
ใช่
สัตว์ไอ้นี่แทะเนื้อมันดีกว่าพี่ สัตว์ที่มันกินเนื้อฆ่าดีกว่านะ มันแทะเนื้อมันได้ของโคตรเยอะเลยผมสังเกตดูอะ
หมดรอบอะ
แต่เรากะจะไปจับสัตว์ไม่ใช่เหรอเนี่ย
จะทำที่วาร์ปอะที่เกียจเดินกลับบ้านนี่หมายเลย
งั้นเราออกล่ากันก่อนไหม ไปหาล่าสัตว์เทคไหมล่ะ ค่อยมา
กลัวกูไปทั่วแมปแล้วยังไม่เจอเทคเลย
พี่ต้องใช้
เพิ่งมากลับมาเจอที่บ้าน
พี่ต้องใช้โทรศัพท์อ่ะ ผมเห็นอยู่นะ ผมเห็นมีสัตว์เทคอยู่นะ ไอ้ผมใช้เล็บยาวเลยแล้วกัน ตัวเราแบบสีชมพูคล้ายกันว่ะพี่
อืม
ผม search เลย เทค แถวนี้ไม่มีอ่ะ ผมจำได้อยู่นะ มันอยู่บนเขาหลังบ้านเราอ่ะ
เอาแล้วมึงไม่เอามาไปเล่นเหรอ
อ้าว ไหนบอกจะไปฟาร์มสัตว์เทค
เผื่อ ถ้าเผื่อเจอสัตว์ได้ไม่ต้องเรียกกลับมา
อ้าว อ๋อ ให้พี่เป็นคนฟาร์มใช่ไหม ให้พี่เป็นคนฆ่าสัตว์เทคเนาะ ส่วนผมก็
ใช่ใช่ม้าไง damage เบลเดี๋ยวมันก็ตามทันอยู่ดี
เวลไป เออ ให้พี่ฆ่าไปเรื่อยๆแล้วกันปะ เก็บเวลมาด้วยปะ พี่ตามผมเออเอาตัวนั้นก่อนก็ได้ฆ่ามัน เออเก้าร้อยว่ะ เก้าร้อยว่ะ เก้าร้อยว่ะ ร้อยเดียวว่ะร้อยเดียวว่ะ
โอ้งตีโอ้งตีให้มันสลบไป
เอาสลบว่ะสลบโอ้โหร้อยหกเก้าร้อยหกเก้า
เออ มันการ damage โคตรดีเลยเลย
อุ้ยไม่กัดแรงเนี่ยกัดดอกละห้าร้อยกว่านะ พี่
มันเวลมันเวลสี่ร้อยสี่สิบอะ ปีนปีนปีนผนังได้วิ่งไว
โคตรก๊อต โดนแล้วโดนแล้วโดน
แล้วการฆ่าสลบโคตรดีเลย
ถ้าสลบไม่ขึ้นเหรอ เออ
เออขึ้นโคตรน้อย นี่ขึ้นยังไม่ถึงครึ่งหลอดอะ
ผมอัพ damage ไปก่อนแล้วกันจะได้เตะแรงๆก่อน
ที่ปาเทคว่าไงนะ ไม่มีเลย
น้ำใสจัด เออแล้วพี่ฆ่าแล้วผมได้เวลไง
เฮ้ย
ทำไมพี่
เหี้ยเราท้อนน้ำ นึกว่าปลาธาตุไฟ
เลี้ยวขวาขึ้นข้างบนพี่มันจะมีสัตว์เทคอยู่ ลอง search ดิอยู่แถวไหน นี่ไงเทคเทเลเบิร์ด เวลสามร้อยกว่า เอามันอยู่ฝั่งนี้ว่ะเทคเทเลเบิร์ดมันอยู่ฝั่งนู้นโคตรไกลเลย เราฝั่งกับที่พี่ไปเลย ล็อก elemental เอา แต่เราไปหาเทคไอ้นี่ก่อนไหมอะเทคไอ อีโกมัสแท็กปะล่ะ
ไปเลยไป
หมี ไหนสัตว์เทควะ เอ้าทำไมมันมองพี่อย่างนั้นเอานี่ไงบวกกันละ ไม่เจอจบ จบข่าว
โอ้แม่งมั่ว
ตอนแรกผมเห็นนะผม search แล้วมันเจออยู่ แม่งหายไปไหนไม่รู้เลย
โอ้มั่ว
จะได้ตอนนั้นไม่ได้ข้าวอ่ะมันคือเทคพีโกมัสแตกจริงๆสองตัว
หมีว่ะโอ้จับหมีไหม
จับเลยเหรอ
แค่สามร้อยกว่าเลยน่าจะโหดอยู่มั้ง
ไหนหมีพันธุ์อะไร
ลองยิงให้ค่าสลบขึ้นหน่อย
มีสีสวยซะด้วยนะพี่ เอ้า
โอ้ขึ้นโคตรน้อยเลยเหรอ
ค่าสลบมันสองหมื่น มาอัพ damage ก่อน
ขึ้นน้อยจัดโอ้เฮียตีโคตรแรงไอ้โอ๋งดูดิ
โอ้ย โอ้พันกว่าเลยนะอ้าวขึ้นไม่ได้ดิน้อง พี่อ่ะ ของจริงเตะเตะ
อุ้ย
เตะอู้ขึ้นโคตรดีขึ้นโคตรด
อีกทีนึง อ๋อี เฮียหมี damage โคตรแรงเดิมๆพันหนึ่งอ่ะโอ้
ตีทีล่วง เอาเฮ้ยมันโดน damage รัวๆนี่พี่ดูดินะเอาเอาเอา งี้ taming ก็ลดดิ
เหลือเท่าไหร่
พี่ลองใส่อาหารดูดิ
แป๊บนึงมันกินอะไรวะกินอะไรดีสุด
มันกินเบอร์รี่หรือว่าเนื้อก็ได้พี่
เนื้อดีสุด
เนื้อดีสุด
ไอ้นั่นน้ำผึ้งดีสุด
น้ำผึ้ง จำได้ว่ามีอยู่ที่บ้านอยู่นะน้ำผึ้ง มีปะวะ หรือผมมั่ว เนื้อย่าง หมีไปกินเนื้อย่าง โอ้ taming เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่
ใช่เหรอ
เออ
โอ้จบแล้ว ถ้าไงเราจับมันไม่ได้
หรือว่า มันมีเผ่าไหนที่ว่านี่มั่งอะพี่อยากฆ่าปะล่ะหรือว่าอยากจับอ่ะ
ฆ่าทิ้งเลยก็ได้โอ้เหลือแค่ห้าสิบเองอ่ะโอ้
ไม่คุ้มไม่คุ้มก็ฆ่าไม่คุ้มก็ฆ่า นี่ไง
เหลือโคตรน้อยเลยอะแต่แม่งตีแรงมากเลยหมี
ใช่เดี๋ยวเราต้องหาตัวอื่นที่ว่าเวลเยอะๆหน่อย
เชี่ยมาเดิมๆแม่งก็พันกว่าแล้วอ่ะเชี่ยตีเยอะกว่าตัวอื่นเลย
ตีแรงจัด เอ็นเคโลตัวนี้มันตัวมันแดงทั้งตัวเลยวะนะ นี่ไงเทคพีโกมัสแตกผมบอกแล้วว่ามีพี่เร็ว อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
ไหนอ่ะ
ตามมา
แป๊บนึง แยกเนื้อก่อน
โอ้มันไปอยู่อะไรอยู่ข้างบน พี่มันไปอยู่ข้างบนนู้น
ข้างบนไหน
นู้นน่ะอยู่ข้างบนยอดนู้นเลยอ่ะ
โอ้
ผมขึ้นได้ผมขึ้นได้พี่ขึ้นไม่ได้ผมขึ้นได้ไง หรือล่อมันลงมาก็ได้นะ ไม่ให้พี่ฆ่าดิ แล้วพี่ก็แทะเนื้อมันด้วย
ขึ้นได้อ่ะมึงขึ้นได้อ่ะ
ได้ผมล่อลงมา
ไม่ได้โอ้
พี่ก็ดูถูกเกิน ผมอะ ของจริง
ผมอ่ะ ไม่จริง
เออโดนไม่ขึ้นว่ะ แต่ได้
ก็บอกอยู่มันขึ้นไม่ได้เอา
เออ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  เออไม่ขึ้นว่ะ ไงดีวะ งั้นผมสร้างกรงเล็บไปดีกว่า ผมล่อลงมาพี่รอข้ามนะ
มันใช้อะไรบ้างอ่ะกรงเล็บ
กรงเล็บกรงเล็บมันผมจะสร้างได้นะ จำไม่ผิดโอ้ไม่ได้เว้ย ขาดเหล็กอะขาดเหล็กแค่เจ็ดอันอะ
มาเอาดิ
มาแล้ว พี่รอตรงนี้ก็ได้นะผมรอลงมาเนี่ยนะ เอาไว้ตัวหมาเนาะ
อืมเก็บไว้เลย
โอเคเอาไว้เวลาคราฟที่ขี่ด้วยอะไรด้วยไงดีแหละมาแล้วเรากลายเป็นวูล์ฟเวอรีน นักปีน เลขเจ็ด เอาละ เอาเชี่ยโดนไม่ขึ้นตรงเนี้ย เอาม้ามา
<chuckles>
<laughs> แต่ตรงนี้ต้องขึ้นแล้วแหละ เอาละอ้าว มันโดนไงพี่เออเออ อ้าว อ้าว เป็นไงต่อวะ เออ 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 เฮ้ย มาแล้ว ไหนวะพี่โก
เฮ้ยลอยไปแล้วอ่ะ
นี่ไง นี่ไง โอ้ยเชี่ย มาขโมยอะไรผมไปวะ
อืม
นี่ไงพี่อยู่ข้างล่างอ่ะ มาขโมยของผมไป
ไหน
เนี่ยวิ่งไปแล้วน่ะ วิ่งไปแล้วอ่ะ พี่เห็นไหม ม้าผมไล่อยู่อ่ะ
ไม่มีเฮ้ย
พี่ฆ่าไปกี่ตัวละ
ห้าสอง
ที่เป็นเทคนะ
เออครบละ
อุ้ย พายุมานี่ อ๋อ มันขโมยแครอทผมไปพี่เมื่อกี้ ไม่เป็นไร ยังไม่หมด
แครอทอยู่ในม้าไง
อ๋อ
ไม่แครอทอยู่ในหมาพูดผิด
มันอยู่ในม้า ไหนวะ เอามา เอาคืนมาซะ เอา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 พี่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยอะพี่
เออปล่อยมันกัดเถอะเพื่อนไม่ลดหรอก
โอ้โห ดอกละห้าสิบเลยนะ นี่ไง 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 มาเร็ว มาพี่ไป กลับดีกว่าไหม
ทำอะไรอ่ะ
เราไปไหนต่ออะ ไปฆ่าเทคเทเลอร์เบิร์ดต่อปะล่ะ
ไปเลย ไปดิไปดิ
มันก็แค่พายุอะ
เราไม่กลัวหรอก แค่พายุอย่าสร้างเต็นท์เอาก็ได้เนี่ย
มัน มันยังไม่ลดค่าสถานะเราเลย เราไปกลัว มีเวลร้อยวะ เออ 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 เก้าเก้าเก้าวะ damage เก้าเก้าเก้า โอ้ย damage ผมพันสี่เลยนะพี่
เออ
มันต้านทาน damage แต่ม้ามันรีเลือดช้าไปหน่อย
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนเร็ว
โอ้โห มัน search หาไม่เจอ เราต้องแบบวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ search ไปเรื่อยๆอ่ะ เป็นระยะ อู้ เดี๋ยวนี้มีม้าเวลสองร้อยด้วยว่ะ เทค ไม่มีอ่ะ ตอนนี้ไม่มีเทคเลยพี่ สภาพอากาศแม่งแปรปรวนมากๆอ่ะ เลทรายอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยเชี่ย พี่ผมโดน ช่วยด้วย ช่วยด้วย เร็วๆ เร็วๆ เออ วิงเวียนศีรษะเลย แม่งเอ้ย ไอหมอนี่ นี่แหละ เทคเทเลอร์เบิร์ดอยู่แถวเนี้ยแหละพี่ ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเจอแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จริงด้วย เวลสามร้อยสี่สิบ อู้ มันชอบไปเกิดอยู่ข้างบนนู้นน่ะพี่ พี่เห็นที่ผมมองไปไหม อยู่บนเขาเราจะขึ้นบนเขานี้ยังไงอะ
ๆวงเล็บ
แล้วหมาเราอะ สัตว์เราอะ ให้ผมไปล่อเหรอ
เออ
แม่งแต่ละตัวมันก็ยากเย็นเกิน <laughs> ไงเดี๋ยววะ ไม่มีทางขึ้นเลยเหรอ ที่จริงควรจะมีทางขึ้นนะ นี่ปะ
โอ้เสืออะไรวะเว้ยข้างหน้าสามร้อยกว่า
เสืออะไรอะเสือเผ่า เสือแอร์เวลน้อยพี่เวลแปดสิบ เอาไอหมาป่าตัวนี้ไอหมาป่าตัวนี้มันจะเอา ไอเสือตัวนี้ด้วยมันจะเอา เรียบร้อย
ม้ามันไม่ไว้จับสัตว์แล้วไอ้เหี้ยม้าตัว damage เลย
<laughs> อุ้ย กาชากาชา ดูดหมด อยากได้อะแรปเตอร์เวลอะไรอะพี่
ร้อยหกสิบ
น้อยว่ะแต่สีมันสวยไง เวลน้อยแต่สีมันสวยไง
เพื่อนมันน้อยไปน้อยน้อยเยอะน้อยมากไม่น้อยไปหรอกน้อยมาก
ไอตุนว่ะ เอาเป็นแค่สีแสงไงพี่สีแสง มันตาย เดี๋ยวพี่ไกด์กัดตายไปดิ เออ ไม่มีว่ะไม่มีทางขึ้นว่ะ นี่มันวนกลับมาบ้านเราแล้วนะพี่เนี่ย ยังไงดีอะนะพี่
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้อะ
เราก็อยู่แค่ตรงนี้ลองไปด้านนู้นดูปะ
ขึ้นไม่ได้
ลองไปด้านล่างดูปะผมว่ามันต้องมีของมันต้องมีสัตว์แปลกๆอย่างแน่นอน เอิร์ธก่อน เทค ไม่มีแยะ
กลับบ้านปะ
สัตว์มันเกิดยากเหรอ พี่จะกลับบ้านเหรอ
อ่ะเออกลับไปค้ารีโมทดีกว่า
พี่ครับได้แล้วเหรอของพอไหม
อืม พอ
ไปทางนั้นกลับบ้าน
ขาดซีเมนต์
ซีเมนอยู่ที่บ้านอ๋อเรามีเครื่องกลึงแล้วนี่เราก็คราฟพวกอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มได้อยู่นะพี่มา
ได้ปะ
พอกันทีจบกันที ก็จะยากเย็น
โอ้ไวๆหน่อยดิเฮ้ย
เนี่ย พี่ก็ไวไปดูดิโอ้โห ว่ายน้ำก็ช้าอีกนี่นะ
ไปเร็วโอ้
อุ้ย
บ้านเราอยู่ไหนอะ
ซากศพเยอะจัดนี่ไงข้างหน้าไงพี่วิ่งไปถึงแล้วน่ะ พี่โดนเล็บยาวตามอ่ะ
โอ้ไม่ทันกูหรอก
เออ
ไม่ทันกูหรอกหมากระโดดรู้จักปะ
ต้องวิ่งโคตรอืดเลยเล็บยาวอ่ะกว่าจะถึง <laughs>
อ่ะ อายุหมดพอดีเหรอ
เออโคตรดี ท้องฟ้าแจ่มใสอีกครั้ง
ไม่มีใครตามหมากูทันนะบอกเลย
Nope.
ผมกลับมาแล้ว กลับมาจริงแล้ว เอ้าถึงบ้านพร้อมกันนี่พี่ <laughs>
โหดอ่ะพี่โหดพี่หยุดล้อโอ้เอาวะ
อะไรพี่
อ่ะ ทำนะ
เอามาทำไม ทำไมพี่ไม่เผาน้ำมันไว้แก๊สโซลีนอ่ะนี่ไงมียี่สิบอันโอเคอยู่
ครับเลย
ครับเอาเองเลยเหรอโหดเกินไปไหม
ไม่หมายถึงอะรีโมทอะพี่ให้ไปแล้ว
หมายถึงอุปกรณ์ไหนรีโมทไม่มีมีแต่ของ
เออก็ของไงเอาครับดิ
เราครับซีเมนต์ไม่ได้ดิพี่ครับไอ้นี่อยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาออกให้
เดี๋ยวผมดูก่อนเผื่อในนี้มีซีเมนต์หรือเปล่า obsidian น้ำมันน้ำมันคงไม่ต้องใช้อ่ะ
ออกมาแล้ว
ดูนะ รีโมท รีโมทรีโมทรีโมทอ้าว ขาดโพลิเมอร์อ่ะพี่ไอแผ่นดำๆอ่ะ มัน craft ได้นะโพลิเมอร์
เออทำไมไม่มีอ๋อนี่ไงโอ้อ่ะ
ใช้อะไรวะเนี่ย
โอ้
ซีเมนต์กับ
โอ้
obsidian อะไรพี่เอามา
ข้างหลัง
แล้วพี่หันไปไหน
ขาดอะไรนะ
ไอแผ่นดำๆอ่ะโพลิเมอร์อ่ะ
อ๋ออ่ะ สองร้อยพอไหม
โอ้โหพี่ฟาร์มเยอะจากไหนเยอะเกิน
อ่ะ
ไม่ใช่บอกว่าแผ่นดำๆพี่เอาอะไร
มันใช้ได้
เอามันใช้แทนกันได้เหรอ
เออ
ออร์แกนิกโพลิเมอร์เนี่ยนะ
ใช่มันคือโพลิเมอร์เหมือนกันแต่มันเป็นของเหลวมันยังไม่แข็งตัว
เอ้าเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ มันมันมันมีเวลาไงเวลาลดเรื่อยๆมันก็จะหายไปเรื่อย
อ๋อโอ้โหเพิ่งอันนี้ความรู้ใหม่ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ใช้ silica pearl แล้วก็เหล็กพอดีเรามีเยอะพี่เอา silica pearl มีอยู่
ๆโอ้ดู โอ้ดูดิพี่จับอะไรมาให้
พี่เอาอะไรมา
ดูโอ้ดู ดูตรงไหน
ร้อยอัน เฮ้ยพี่จับมาได้ไง
โอ้ดูนะโอ้มันเลยกึกกึ๋ยตรงใหญ่ขึ้น
<laughs> เดี๋ยวตัวแม่งขนาดนี้เดี๋ยว อย่างนี้บ้านเราก็สว่างก็ดินี่เท่ตัวเล็กว่ะ
เนี่ย ตัวตัวตัวมันใหญ่เนี่ยพอใส่ไหลไปเลยตัวเล็กไม่รู้มัน ต้องเปิดไฟให้มันอ่ะ
เอาแต่เลือดอย่างเดียว มันกินอะไรอ่ะพี่จับมายังไงอ่ะ
มันกินเนื้อเนื้อน่อง
อ้าวเหรอ กินเนื้อเหรอผมใส่เบอร์รี่ให้มันเฉยเลย
<laughs>
เนี่ยผมใส่เอามันก็กินเบอร์รี่ดิพี่มั่วว่ะ
กินเนื้อด้วยเนื้อมันจับดีกว่า
เนี่ยเบอร์รี่มันลดอ่ะ อ่ะ warp ไปตรงไหนดีอะพี่ มุมไหนสวยวะ จุด warp อะ บนยอดนี้ไหมบนยอดสุดนี้ไหมพี่เนี่ย
เออยอดนั้นก็ได้นะ
ไม่รู้ว่ามุมไหนสวยดิ เออเอาบนยอดนี่แหละ warp มา ตรงนี้แหละวะ เย้ ผมว่าผมจะสร้าง อ่า ดอกไม้ว่ะ ดอกไม้ประดับบ้านเราว่ะ เพื่อความสวยงาม เอาหรือไม่เอาดี ดีหรือไม่ดีเอา
เอาเอา
เอาหมด ไงสีแดงครอบจุดวาร์ป บอกไดโนเสาร์วาร์ปมาแล้วมันจะจะติดบั๊กปะวะเนี่ย <laughs> ผมติดบั๊กอย่างเดียว
ไม่น่าติดหรอกมั้งพี่ว่า
เนี่ยอย่างสวย หรือเปล่า สวยอยู่แหละ มุมนี้ด้วยนี่ต้นหนึ่งแล้วกัน โอเค ดีบลู โด เอาเรื่อง เฮ้ย สวยวะ กระโดดมาบนใบบัวได้ด้วยวะ แจ่มเลย โอ้ย พี่กายทำอะไรอะ
เก็บกาชา
เฮ้ย อันนี้สีซ้ำ มาเอา เอาเป็นสี สีนี้แล้วกัน โอเค เอเค พอใกล้จะมืดแล้วเริ่มสวย โอ้ยเฮีย จระเข้ โอ้ย ไม่นะ ไม่นะ ช่วยด้วยช่วยด้วย เอาว่ะโอ้ยเฮียรถกัด อ้าวกลายเป็นซาก ไงมาทำแหยม
ไฟแม่งไม่ค่อยสว่างเลยวะ
ไปไหนพี่
ท้ามาดูแล้ว
ไอไฟหมดนั้นน่ะเหรอ
เออ เฉย
สู้ไดโนเสาร์นี้ไม่ได้เนาะธาตุไฟไม่ได้เนาะดูดิ
ๆใช่ใช่
นี่สว่างจริง เยส พี่วางไม่ตรงอ่ะมันไม่กลางอ่ะพี่ขึ้นมาแล้วมันไม่กลาง ผมวางให้ให้มันกลางๆหน่อย โอ้มันวางยากเนาะพี่เนาะมันต้องเป็นแบบแนวตะแคงข้างเนาะ
ใช่ใช่ วางลำบาก
อ้าว หนักกว่าเดิมเลยทีเนี้ย
โอ้
ไม่พี่
ไฟไฟ
ไหนไฟอะไรอ๋อ ตอนนี้คือหน้าจอแบบเหลืองอลามไปหมดแล้ว สว่างไปไหน
นี่ ไฟ
เฮ้ยพี่เอา
นู่น
<laughs> พี่เอาอะไรมา หน้าจอมันสว่างอ่ะ เอาตรงมืดๆหน่อย
ก็สว่าง ไฟพาไฟ
เอาแล้วมันสว่างไหมถ้าเราเดินออกไกลๆอ่ะ
ลองดูดิสว่างไหม
ก็สว่างอยู่นะเอออย่างเงี้ยดีว่ะ
สว่าง
ปาทิ้งไว้นะ
พาไฟ
มันไม่มันไม่หายใช่ไหมปาทิ้งไว้อะ
<chuckles> ไม่รู้อ่ะ หายเลยไอ้เหี้ย
มีเวลานับปะล่ะ อุ้ยทำไมนี่มันเป็นไอ้นี่ โยนออกไปเป็นกล่องอ่ะมันต้องแบบ กดคิวทิ้งเหรอ เอ้ากดตัวอะไรทิ้งอ่ะพี่ เออ หายแล้วเนี่ยได้แค่สิบกว่านาทีเอง
ก็บอกเขาว่าหาย
เอาวะ เอา ไปทางขึ้นไม่ได้เปิด โอ้โหโหโห
กูยังไม่เคยเห็นมันมาเลยโอ้โหเนี่ย
มาแค่โฮโฮแค่นี้แหละ แต่มันดีตรงที่ว่ามันไม่ใช้เชื้อเพลิงนะพี่เนี่ย ไอ้ลูกขาวๆโอ้เหมาะกับบ้านมากเลยพี่ไอ้ทางขึ้นอ่ะ
ลองลองถอดกระเป๋าออกดิแป๊บนึง
เออว่ะ อยากรู้บ้านสว่างมั้ย
ขนาดพี่ไล่วางไฟแล้วนะดูดิ
โอ้มืดตึ๊บเลยนะพี่
ได้แค่เนี้ยเนี่ยได้แค่เนี้ยขนาดพี่ไล่วางไฟแล้วนะ โอ้ไอตะเกียงอะดีสุดละ
แต่สวยว่ะ ไหนพี่อันไหนอันไหนดีสุด
เนี่ยไฟตะเกียงสว่างสุดละ
ตะเกียงเนี่ยเหรอ
เออ
ก็ดีนะมันแลดูทันสมัยด้วยว่ะ
ใช่สว่างสุดละตั้งแต่พี่ลองวางมา
อันนี้ก็ด้วยเนี่ยเอาอันนี้พี่วางกี่อันเนี่ย
ฮะ
ต่อกันกี่อันเนี่ย
อันนี้สองอัน
ใช่มันต่อกันลงมาเนี่ย
เออ
มันวางที่อื่นไม่ได้เหรอนอกจากต่อกันนะเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ใช่
ดอกไม้ต้นนี้มาไงเนี่ยอ๋อเป็นดอกไม้ธรรมชาติที่มันเกิดเอง เฮ้ยโคมไฟติดกำแพงว่ะพี่มันก็สว่างแบบว่า
ไม่มี
ผมคิดไปเองป่าวะเนี่ยไอเนี่ย
ไหน
ที่พี่ติดไว้กับกำแพงอ๋อพี่ไม่ได้เปิดเนี่ยนี่มันต้องกดเปิดเปิดมันจะขึ้นสีอย่างงี้เห็นไหมน่ะ
เออก็พอใช่ใช่ เปิดดิ เปิดดิ เออ
มันจะขึ้นสีแบบ
อันนี้ก็สว่างไงเทียนเนี่ย
ไหนอะพี่ก็มาวางไว้ตามขอบตามอะไรได้นะเนี่ย
เนี่ยเทียนอ่ะเทียนเนี่ยโอ้ย
ไหน ไหนพี่เมนค้ามาเลย
ก็ค้ามาแล้ววางไว้บนโต๊ะมึงไม่เห็นละเทียนน่ะ
เอาเทียนเนี่ยนะ
เออ
<laughs> โอ้โหผมเข้าไปดูในโต๊ะ เออแต่ก็เท่ดีอยู่ แลแบบมองมีอะไรหน่อย วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย